สวัสดีครับวันนี้ผมวรวิทย์นะครับกลับมาพบกับทีมงานเช่นเคยวันนี้เราจะมานำสาระข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับกับ อีโคคาร์รถเช่านะครับผม 5 ข้อจำเป็นในการขับขี่ในหน้าฝนนะครับวันนี้เป็นหัวข้อสาระดีๆมาฝากผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ เรามาเช็คเรื่องของตัวลมยางนะครับความดันของแต่ละล้ออยู่ที่32 ปอนด์นะครับผม minimum 32 ปอนด์ถ้ามีบรรทุกคนบรรทุกของก็เพิ่มขึ้นเป็น34นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งในข้อนี้ก็เป็นสำคัญครับนี่วิธีง่ายๆในการเช็คตัวนี้จะเป็นเช็ควิธีของเรื่องดอกยางนะครับดอกยางว่ารถของเราสามารถรีดน้ำในขณะฝนตกได้ไหมอย่างคันนี้นะครับที่เราใช้อยู่เป็น Toyota Vios นะครับเครื่อง 1.5 ปี 2017 นะครับยางตัวนี้เริ่มหมดแล้วนะครับปี 2017 ดูจากตัวที่ผมสาธิตนะครับเอาเหรียญบาทหรือเหรียญ5นะครับ วางลงไปหย่อนลงไปที่ดอกยางร่องดอกยางนะครับถ้าเกินครึ่งหรือครึ่งหรือ1/4ของเหรียญแสดงว่ายางยังมีคุณภาพแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ยางตัวนี้ต้องได้เวลาการเปลี่ยนแล้วครับไม่เหมาะกับการขับในหน้าฝนเพราะอาจทำให้ลื่นแฉลบ หรือเบรกไม่ถนอมนะครับต่อนะครับเป็น 1.2 นะครับตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟเบรกนะครับก็สำคัญนะครับเพราะว่าหน้าฝนในกรณีฝนตกชุกรถคันหลังอาจจะไม่เห็นเราต้องเช็คระบบไฟเบรกทุกครั้งว่าเบรกหลอดไฟขาดหรือไม่นะครับทั้งสองฝั่งคือฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับในกรณีเบรกย้ำๆนะครับ 1.3 นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนก็คือในกรณีถ้าฝนตกนะครับเราจะดูได้ไงว่าที่ปัดน้ำฝนเราใช้ได้ไม่ได้ครับก็คือตัวรีดน้ำนะครับกับตัวที่อยู่กระจกนะครับจะไม่มีรอยขีดนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับของเรานะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวทั้งหมดอายุมันกรอบยางมันกรอบหรือของที่ไม่ดีที่ไม่ใช่ 3M นะครับอันนี้ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงครับจะเป็นขีดตามที่เราปัดน้ำฝนจะเป็นร่องนะครับ ข้อที่2นะครับก็มาเจอกับเรื่องของการเหยียบเบรกนะครับอย่างตัวอย่างตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนนะครับแต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ฝนไม่ตกในการขับรถ ทิ้งระยะก็คือจะใช้ประมาณ50 เมตรเพราะว่าถ้าเราใช้ความเร็วที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอกาสที่เราจะไม่มีอุบัติเหตุเวลาเหยียบเบรก ยังรักษาสมรรถภาพรถได้แต่ถ้า เรา ขับด้วยความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในหน้าฝนนี่แล้วยางกับสภาพการรีดน้ำของตัวเบรก จะทำให้การเบรกกระทันหันสมรรถนะภาพของรถ ไม่สามารถควบคุมได้โอกาสเกิดอุบัติเหตุมีสูงมากครับผม หัวข้อที่ 3 นะครับ เรื่องของ speed limit ความเร็วนะครับ อย่างเช่นในกรณีของเมืองหลวงของเรากรุงเทพมหานครนะครับรถจะติดมาก ผมแนะนำในการขับใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงย้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าในการขับรถด้วยความเร็วเกิน 80 เวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ยรถมันจะฉลับ พุ่งไปอีกประมาณ 5 เมตร โอกาสที่จะ ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำเนี่ยน้อยมากถือว่ามีอาการเขาเรียกว่าอากาศโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าที่เราใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดครับผม นะครับในการใช้เกียร์ อย่างกรณีรถที่เราสาธิตนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง 1.5 เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราก็จะใช้เป็นเกียร์ D แต่บางรุ่นตัวใหม่จะทำเป็น D บวก นะครับ หรือ D1 ก็มีค่าเท่ากันครับ เป็นตัวต่ำแล้วก็ใช้ D อย่างตัวนี้ผมสาธิตเข้าเกียร์ให้ดูครับ เข้าตัว D แล้วนะครับ ความเร็วก็เดี๋ยวรถคันเยอะแล้วครับ เริ่มที่ 20 ไล่ไปเรื่อย 20 40 60 80 ประมาณนี้ เราจะไม่ให้เกินนี้นะครับผม แล้วก็นี้เป็นบรรยากาศภาพจริงสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกจริงนะครับ มาข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 5 นะครับ ในกรณีที่ฝนตกหนัก ในการขับขี่แล้ววิสัยทัศน์ไม่ดี เราสมควรจะจอดรถพักรอระยะฝน ให้หยุดตกนะครับ เพราะว่า ในการขับที่วิสัยทัศน์ไม่ดี 1 เรื่องความเร็วไม่ได้ 2 เรื่องอันตรายในการเบรกทำให้รถหลังหรือรถข้างหน้าเราคู่กรณีเราไม่สามารถมองเห็นทางโดยเคลียร์นะครับ ทางที่ดีแนะนำในข้อนี้สำคัญมากเราจอดรถดีกว่า ขอบคุณครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับผมในช่อง YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ แล้วก็ต้องเอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้ก็คือเมืองทองธานีนะครับโซน lake นะครับผมทะเลสาบด้านหลังที่เป็น background ให้เรานะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ